เหยียบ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 บอกว่าให้เหยียบบ่เสือ <laughs> บอกว่าให้เหยียบ เห็นไหมครับจะๆเลยเห็นกับตา ขึ้นบ่ <laughs> ใครอีกแล้วโอ้ยว่าทำไมว่าใส่ <laughs> อันเรียบร้อย จัดไปหนึ่งผลงานเพลง โอ้บค่าบอยู่เสย ขึ้นได้เสย โอ้ มาถึงก็เจอช็อตเด็ดเลยครับผม ค่าอีกแล้ว ทีมงานนี่สุดยอดเลยครับผมมีแต่ของยังไง แน่นอนแน่นอน ยางไม้เราห่อจะค่าทาล่ะ งานนี้พี่ใหญ่เราจอดรออย่างเดียว standby รอนะครับ คันนี้บ่ไถน้ำมูแล้วครับจอดท่าดันอย่างเดียว โอ้มันนี่มากันครบแก๊งเลยครับ3 คัน108 6050 7610S แล้วก็ติดหางพ่วงมาหน่อคันนี่ ไปเดี๋ยวเธอมีจอดเด็ดให้เห็นอีก โอ้ลมเป็นลมมั้ยว่า เอามึงสิลมอีกบ่ครับ เอาเมฟ เมฟบ่ เมฟบ่ โอ้ บ่มาใกล้เลย โอ้ก็เป็นตะข่ายอีหลีนะครับ ป้าดห้อยข้าไหมขับให้เลย ครับมาถึงกับประเดิมเลย เมื่อกี้นี่เห็นตะดากไว้ ย้อนแสงอีกต่างหาก วันนี้ติดหางบุกเบิกมา2 คันนะครับ108กับ76นะครับ6050บ่ได้ใส่หางบุกเบิกมานะครับ น่าจะมาแปะน้ำก้น เอารอดบ่ รอดบ่ จัดโชว์จากผลงานกันนะ จัดโชว์จากผลงานกันนะ <laughs> อันเรียบร้อย จัดไปหนึ่งผลงานเพลง โอ้บ่ค่าบ่อยู่เสย ขึ้นได้เสย ผมว่าละแต่งตัวได้ลงรถได้กล้องมากกับย่างมาเลยนะครับนี่ คือข้านหรือคือเตาเห็นว่าบาด โอ้ โอ้โหห้อยค่า ว่ามัน20เทื่อบ่ครับล็อกนี่ เอา ไม่เป็นไรเรา ลุยอย่างเดียว ไม่ลุยได้ไงเดี๋ยวมันไม่ทัน โอ้ค่าจังหวะนี่ บ่ต้องถามเลยครับค่าจังหวะนี่ เอา ว้าวคือไงแท้ ก็ไถมังสิ <laughs> โอ้ยไง เมฟ โอ้แรงขนาด โอ้หางบุกเบิกหางสีนะครับ ตะกี้หางนี่มันติดกับอันขั้น66050นะครับ แต่ว่าปีนี้พนาจะใช้แค่2คัน ตัวกันใหญ่โพดเอามานะ7610เอคันนี้แรงขนาดนี้ครับ ฟังแต่เสียงมันหลด ผู้ใดขับเนาะนี่เนาะ สงสัยปลาต้อง ครับเพราะว่ามันมืดไม่เห็น เอาจะรอดบ่เอาใส่กลาง โอ้บ่กล้าถอยไปหอดพุ่น เหยียบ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 บอกว่าให้เหยียบบ่เสือ <laughs> บอกว่าให้เหยียบ ย เห็นไงครับจะๆเลยเห็นกับตา โอ้นคำทอง คนมาค่าอยู่นี่ประมาณจัก20 รอบแล้วว่าท่าน ผมก็เลยฝ่าวมา นี่ครับมวนขนาดนะครับทีมงานยังไงเวลารถค่า ดัน ขึ้นบ่ <laughs> ใครอีกแล้วโอ้ยว่าทำไมว่าใส่ <laughs> เอาเสียดันอีกวะเนี่ย <laughs> มาหอดกับ2 รอบ3 รอบแล้วครับผมมาหอดมาแล้วพอ10 นาที3 รอบแล้ว หาบ เอาคันนี้หาบตัวบ้าน ขึ้นบ่คันนี้บ้าน นั่น ดิบล็อกดิบล็อก เป็นไง คันนี้มีดิบล็อกครับบ่มีค่ารุ่นนี่ <laughs> เอาอีกกี่ป่ะเอาอีกกี่ป่ะ เอาอีกวะ โอ้ถอยไปอีกเสย พูดครับคันนั้นสีส้ม สีส้มมาลงมาหมูเลยสีส้ม ทีมงานนี่เพิ่นใส่ไข่หลีล้วนๆนะครับ ไปแล้วบ่ ไปแล้ว บ่เอาอีกแล้วครับมันค่าครับ ผาทีมแล้ว <laughs> เอาโอเคครับผมตามต่อ